ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง เข้าใจชีวิตลิขิตตนเอง ชีวิตลิขิตได้ ชีวิตลิขิตได้กับมนุษย์เป็นดุจของคู่กัน กาลเวลาแม้เนิ่นนาน หลักความเชื่อต่างๆก็ยังมั่นคง แต่สำหรับมนุษย์ผู้เข้าถึงความจริงและเหตุผลแล้ว ก็ไม่ต้องยอมจำนนต่อความเชื่อใดๆ เพราะการได้ประสบการณ์กับของจริงนั้นๆ ทำให้รับรู้ได้ถูกต้อง จึงทำให้มนุษย์เช่นนี้กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำด้วยความมั่นใจ โดยไม่ต้องยอมจำนนต่อความเชื่อใดๆ หลักการที่ถูกบัญญัติขึ้น โดยผู้ที่ได้ประสบการณ์จากของจริงๆ แม้จะมีผู้พยายามเปิดเผยให้ทดลอง แต่ก็ได้รับการสนองเฉพาะผู้มีปัญญาเท่านั้น มนุษย์โลกส่วนใหญ่ยังยอมจำนนต่อความเชื่อ ตามความเชื่อของตนเอง โดยไม่สนต่อเหตุผลอยู่ทุกวี่วันไม่จางคลาย แม้ชีวิตของคนเราก็ยังถูกเชื่อว่ามีผู้เป็นใหญ่ หรือแหล่งอำนาจคอยควบคุมลิขิตชีวิต ทำให้หลายๆชีวิตต้องยอมจำนนตัวเอง ไม่เชื่อมั่นการกระทำของตนเอง หรือบางคนต้องลดตนถึงกับคอยกราบไหว้ อ้อนวอนบวงสรวงต่างๆ เพื่อหวังให้ผู้เป็นใหญ่ประทานสิ่งที่ตนปรารถนา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงบัญญัติหลักความเชื่อ ที่ทำให้ชีวิตยอมจำนนไว้3ประการคือ 1. ปุพพกตเหตุ เชื่อว่าชีวิตถูกลิขิตด้วยกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว 2. อิสระนิมานเหตุ เชื่อว่าชีวิตถูกกำหนดโดยผู้เป็นใหญ่ พระเจ้าบันดาล พรหมลิขิต หรือฟ้าประทาน 3. อเหตุ อปัจจยา เชื่อว่าชีวิตเป็นไปโดยดวง แล้วแต่โชคลาง เป็นเรื่องบังเอิญไม่มีเหตุ ความเชื่อทั้ง3ประการนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงสอน ไม่ทรงสรรเสริญ แต่ทรงตำหนิชี้โทษว่า บุคคลใดมีความเห็นว่าสุข ทุกข์ เป็นไปดังที่กล่าว ความเพียรก็ดี ความพยายามโดยชอบก็ดี ย่อมไม่เกิด ความเชื่อทั้ง3ประการนี้ อย่างแรก ดูเหมือนคล้ายๆเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนอย่างที่สอง เป็นความเชื่อของผู้ที่นับถือเทพเจ้า ส่วนอย่างสุดท้าย มักเป็นความเชื่อของผู้ที่ไม่ค่อยสนใจศาสนาเป็นส่วนใหญ่ เรามาดูอย่างที่3ก่อน คนในสมัยปัจจุบัน มักถูกสภาพเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมบีบให้ห่างศาสนา คนเห็นวัตถุเป็นที่พึ่งและประจวบกับคนก็ละเลยด้วย จึงมีความเชื่อโดยสรุปจากเหตุการณ์เฉพาะ ว่าทุกเหตุการณ์เป็นเรื่องบังเอิญ แล้วแต่ดวง แล้วแต่โชค ดวงดีก็ดีเอง จะทำชั่วก็ตาม ทำดีก็ตาม ไม่สำคัญ ทำชั่วไม่มีใครรู้เห็น ถือว่าไม่มีโทษ ส่วนทำดี ไม่มีใครชม ไม่ได้ยศ ไม่ได้เงิน ถือว่าทำดีไม่ได้ดี คนประเภทนี้จะไม่มีการรับผิดชอบพฤติกรรมของคน ดื้อรั้น มักสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม ปล่อยตัวเองไหลไปกับกระแสโลก วิ่งตามค่านิยมไม่มีหยุด ต่อเมื่อตนเองประสบกับทางตันของชีวิต หรือความวิบัตินั่นแหละ เขาจึงเริ่มหันเข้าหาศาสนา เริ่มเพียรสร้างความดี แต่มักไม่เหลือความพร้อม แทบจะสายเสียทุกๆราย ส่วนอย่างที่สอง เชื่อว่าชีวิตถูกกำหนดด้วยผู้เป็นใหญ่ บุคคลกลุ่มนี้มักมีความยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะค่านิยมของลัทธิทำให้เขาฝังตัวเองอย่างไม่ยอมถอย ซ้ำยังถูกล้อมด้วยทิฏฐิของศาสดา ไม่ให้เปิดใจต่อเหตุผลในคำสอนใครๆ ความจริงเป็นเรื่องของจิตวิทยา เพราะคนทั่วไปจิตใจมักเรียกร้องความรัก ความเข้าใจ ความยอมรับ อันเป็นสิ่งธรรมดาที่มนุษย์ปรารถนายิ่งกว่าปัจจัยสี่ ซึ่งเป็นเหตุทำให้อบอุ่น มีความสุขใจ ให้ชีวิตได้สดชื่นในระดับต้นๆ มนุษย์จึงได้วางกฎเกณฑ์ เพื่อสนองความต้องการจุดนี้ ด้วยการสมมุติผู้เป็นใหญ่ ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเคารพบูชา โดยวิธีมอบความรัก ความเชื่อ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้สิ่งที่เขาบูชา ถูกใจ ชอบใจ จะได้ตอบแทนความรัก ความหวังดี ความยอมรับ และสนองความต้องการของตน กลับคืนมาตามความเชื่อนั้น ซึ่งเป็นกลไกการสนองความต้องการของคน ด้วยคนเป็นผู้สร้างกลอุบายขึ้น เพื่อให้กำลังใจตนเองให้มีความสุขใจ ให้มีความอบอุ่น ไม่หมดหวัง ไม่ท้อแท้ตามหลักอุบาย เพื่อจะแสวงหาความรัก ความอบอุ่นจากผู้อื่นด้วยตนเอง แม้ที่สุด หาจากโลกมนุษย์ไม่ได้ ก็ยังมีทางสุดท้ายให้หวัง จากสิ่งลี้ลับโดยไม่เคยรู้ ไม่เคยพบ เป็นการหาทางออกให้จิตใจที่จะหมดหวัง โดยอาศัยความเชื่อด้วยการผูกตัวเองไว้กับสิ่งนั้น คำสั่งสอนชนิดนี้ จะทำให้คนจำนวนชีวิต ไม่เชื่อมั่นการกระทำของตนเอง ทำอย่างไร เพียงขนาดไหน แล้วแต่ผู้เป็นใหญ่จะชอบใจ ถ้าถูกใจ ก็จะประทานให้สมปรารถนา ถือว่าเป็นคำสอนที่ดูถูกศักยภาพของมนุษย์ แต่ทางพุทธธรรมชี้ว่าทุกอย่างทั้งในโลกและนอกโลกไม่สามารถยึดเป็นที่หวังได้ เพราะไม่มีสิ่งใดเป็นอมตะของตนเอง ทุกอย่างตกอยู่ในกฎไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องอาศัยเหตุจึงเกิด ดังนั้นมีทางเดียวคือ การถอนจิตไม่ให้ถูกพันธนาการจากสิ่งใดๆ และการถอนจิตได้นี้เราเรียกว่า ความหลุดพ้น จะไม่มีอะไร ทำจิตที่พ้นพันธนาการนี้ให้ท้อแท้ หมดหวัง เป็นทุกข์ได้เลย และการที่จิตไม่ถูกพันธนาการนี้ ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ ไม่รับรู้ช่วยเหลือ แต่เป็นการรับรู้ และการกระทำการเกี่ยวข้องด้วยดีอย่างสมบูรณ์ รับผิดชอบเต็มที่ยังมีสติสัมปชัญญะ โดยที่จิตใจไม่มีความทุกข์เลยแม้แต่น้อย เลยกลับกลายเป็นเรื่องของมนุษย์ เป็นผู้ลิขิตสุขและทุกข์ของตนเอง ด้วยการใช้สติปัญญา ส่วนอย่างแรก คล้ายคำสอนในพุทธศาสนา แต่ทำไมพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ ชี้โทษว่าจะทำให้ชีวิตยอมจำนน ที่เป็นเช่นนี้ เพราะสอนไม่ตรงตามความจริง ชีวิต สุข ทุกข์ ขึ้นอยู่กับกรรม แต่มิใช่กรรมเก่าเพียงอย่างเดียว ชีวิต สุข ทุกข์ ต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆ รวมทั้งกรรมในขณะปัจจุบันด้วยต่างหาก ชาวโลกไม่น้อย ที่รู้จักพระพุทธศาสนากลับเห็นว่า พุทธศาสนาสอนให้จำนนต่อกรรมเก่า แม้แต่คนระดับศาสตราจารย์ที่เคยออกทีวี และอาจารย์ที่สอนศาสนาในมหาวิทยาลัยบางท่าน ก็ยังสับสนกับคำสอนเรื่องกรรมอยู่มาก มักมีความเชื่อเรื่องกรรมที่สับสนเช่น กรรมเป็นเรื่องร้ายแรง เป็นสิ่งเลวร้าย กรรมเป็นเรื่องต้องยอมจำนน กรรมเป็นเรื่องที่ยืดหยุ่นไม่ได้ กรรมเป็นความชั่วที่ทำไว้ในอดีต กรรมเป็นเรื่องของบาป กรรมเป็นผลร้ายหรือวิบากที่ได้รับ กรรมเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือกิเลส กรรมเป็นคำสอนที่ทำให้คนไม่แก้ไขพัฒนาชีวิต คำว่ากรรมจริงๆแล้วเป็นคำกลางๆ ดีก็ได้ เสียก็ได้ มีความหมายเพียงการกระทำด้วยกาย วาจา ใจ ถ้ากระทำเป็นไปในทางดี เรียกว่ากุศลกรรม หรือบุญ ถ้ากระทำเป็นไปในทางชั่ว เรียกว่าอกุศลกรรม หรือบาป บุญและบาปนั้นมีเหตุให้เกิด และบุญบาปก็มีผลของตน ถ้าเราเข้าใจแยกแยะว่า อะไรเป็นเหตุแห่งกรรม อะไรเป็นผลของกรรม อะไรเป็นกรรม ก็จะทำให้เราไม่สับสนในเรื่องกฎของกรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้ให้เห็นวงจรชีวิต ไว้เป็นองค์ประกอบสามประการ ที่เกาะเกี่ยวกันคือกิเลส กรรม วิบาก ทั้งสามเรียกว่าวัฏฏะ ส่วนกิเลสคือความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำแล้วก็เกิดผลกรรมหรือวิบาก และเมื่อผลกรรมเกิดขึ้น ก็เร้าจิตใจให้กิเลสกำเริบ เป็นวัฏวนเวียนอยู่เช่นนี้ กิเลสวัฏเป็นความเศร้าหมองของจิตใจ ซึ่งมีมูลมาจากกิเลสสามตัว คือโลภะ โทสะ โมหะ เป็นตัวชักพาให้ทำดีทำชั่ว กรรมวัฏได้แก่การกระทำด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งบุญและบาป โดยอาศัยทวารทั้งสาม คือกายทวาร วจีทวาร มโนทวาร เป็นที่กระทำกรรม วิปากวัฏได้แก่ผลของกรรม ที่สนองให้มาในลักษณะวิบากจิตและกรรมชรูป คือความรู้สึกทางทวารทั้งห้า ซึ่งไม่เกี่ยวกับการนึกคิดปรุงแต่งในใจ เรียกว่าวิบากจิต ส่วนประสาทตาและชีวิตรูป เรียกว่ากรรมชรูป ถ้าได้รับรู้สิ่งที่ดี ก็จะเป็นเหตุให้เกิดกิเลสวัฏ คือความโลภ พอใจเกิดกำเริบขึ้น แต่ถ้าสัมผัสในสิ่งที่ไม่ดี ก็เป็นเหตุให้กิเลสวัฏในส่วนของความโกรธ ไม่พอใจกำเริบ ทั้งโลภะและโทสะที่กำเริบนี้ เพราะความรู้ไม่เท่าทันสภาพธรรมชาติที่เกิด เรียกว่าหลงด้วยอำนาจโมหกิเลส คือความมืดบอดทางสติปัญญา เมื่อหลงจึงโลภ เมื่อหลงจึงโกรธ จึงเป็นปัจจัยให้เกิดการกระทำ หรือกรรมวัฏต่ออีก เป็นวงจรชีวิตที่วงเวียนไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะตัดทำลายวงจรได้จึงหลุดพ้น ถ้าเราเข้าใจแยกแยะเช่นนี้ ความสับสนในเรื่องของกรรมจะไม่มี ที่สับสน เพราะเข้าใจวัฏสามสับสน คือเห็นว่า กิเลสเป็นกรรม เช่นอยากสูบบุหรี่ อยากกินเหล้า ก็เข้าใจว่าเป็นกรรมเก่ามาทำให้อยาก ความจริง กิเลสในปัจจุบันทำให้อยาก ไม่ใช่กรรม วิบากเป็นกรรม เช่นเวลาที่ชีวิตประสบกับสิ่งเลวร้าย ก็มักบอกว่าเป็นกรรมของสัตว์ แต่ที่จริงเป็นผลของกรรมหรือวิบากของสัตว์ ที่ได้ทำกรรมมาแล้ว กิเลสเป็นวิบาก เช่นติดการพนัน ติดยาเสพติด ก็เห็นว่ามันเป็นผลของกรรมที่ได้ก่อไว้ ซึ่งที่จริงเป็นกิเลส เพราะการติดคือความอยากหรือโลภะชนิดรุนแรง บางครั้งยิ่งสับสนหนักไปต่างๆนานา เช่นเห็นว่ากรรมเป็นกิเลส กรรมเป็นวิบาก วิบากเป็นกรรม วิบากเป็นกิเลส สับสนไปหมด เราต้องแยกแยะให้ออก เช่นอยากดื่มสุรา ความอยากเป็นกิเลส การกินเป็นกายกรรม ความคิดเป็นมโนกรรม การได้รับรู้รสสัมผัสเป็นผลกรรมหรือวิบาก อันมาจากกรรมอดีตและกรรมปัจจุบันร่วมส่งผล อีกตัวอย่าง เช่นถูกด่าแล้วโกรธ ความโกรธเป็นกิเลส ความไม่พอใจเป็นมโนกรรม ถ้าด่าคืนเป็นวจีกรรม ถ้าทำร้ายเป็นกายกรรม การรับรู้ได้ยินทางหูที่ต้องจำยอมได้ยิน เป็นผลกรรมจากอดีตหรือวิบาก ผลร้ายของความเข้าใจผิด ถ้าเราเข้าใจแยกแยะเช่นนี้ ความสับสนในเรื่องกรรมจะไม่มี และการสับสนเช่นนี้ ถ้าหากเชื่อว่าชีวิตต้องยอมจำนนต่อกรรมเก่าด้วยแล้ว ยิ่งอันตรายใหญ่ เพราะบางทีตัวเองชุ่มอยู่กับกิเลส เช่นชอบเล่นการพนัน ชอบลักขโมย เกียจคร้าน กลับเห็นว่าเป็นเพราะกรรมลิขิต ทำให้เขาต้องเป็นนักพนัน เป็นขโมย เป็นผู้เกียจคร้าน ซึ่งทำให้เขาปล่อยตัว ไม่คิดแก้ไข ยอมจำนนต่อพฤติกรรม ปล่อยตัวเองให้ทำบาปอยู่เช่นนั้น เป็นการฝังตนเองไว้กับลมแห่งบาป ซึ่งเป็นการสะสมเหตุของความทุกข์ร้อน ให้ตนเองต้องฉิบหาย ที่จริงเขากำลังยอมจำนนต่อกิเลส ไม่ใช่ยอมจำนนต่อกรรม ซึ่งกิเลสเป็นสิ่งที่เราต้องละ ต้องกำจัดทำลาย และมีวิธีสามารถกำจัดทำลายได้ ไม่ใช่ให้เรายอมจำนนชีวิตต่อกิเลส ทั้งนี้จะเห็นว่าการเข้าใจกรรมผิดพลาด ทำให้ชีวิตเสียหายมากเหลือเกิน แม้การเข้าใจสับสนในเรื่องผลของกรรมเก่า ว่าเป็นกรรมก็เช่นกัน ทำให้ชีวิตจำนนต่อสิ่งเลวร้ายอย่างไม่คิดแก้ไข ซึ่งที่จริงแล้ว ผลกรรมจะเกิด ต้องอาศัยองค์ประกอบ และเป็นการฟ้องอดีตทำให้รู้จุดบอดของตัวเอง เมื่อเราปรารถนาอนาคตที่ดีงาม ก็เลือกทางเดินเสียใหม่ ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรม กระทำไปในทางที่ดี เป็นการรับผิดชอบความเลวร้ายด้วยตัวเอง ไม่ตีโพยตีพายโทษใคร เป็นการรักษาใจ ไม่ให้ทุกข์ร้อนได้อย่างวิเศษวิธีหนึ่งทีเดียว ซ้ำยังทำคนให้ไม่งอมืองอเท้า ขยันขันแข็ง ไม่รอวาสนา กรรมเป็นการกระทำ เลือกทำได้ หลีกไม่ทำได้ ไม่ใช่ผลของกรรมหรือวิบาก ไม่ใช่ตัวยุให้ทำหรือกิเลส การเข้าใจตัวกรรม จะทำให้เรารู้จักตัวเองว่าอะไรถูก อะไรผิด เลือกการดำเนินชีวิตได้ กรรมเป็นตัวเจตนาที่เกิดในความรู้สึก พร้อมๆกับความคิดนึกต่างๆตลอดเวลา ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม การเข้าใจเรื่องกิเลสจะทำให้เรารู้เท่าทันความคิด รู้จักจิตใจตัวเองละเอียดมากขึ้น ทำให้เกิดสติก่อนที่จะทำ จะพูด จะคิด ไม่ตกเป็นทาสความคิดของกิเลส การเข้าใจเรื่องผลของกรรมหรือวิบาก จะทำให้เรารับผิดชอบผลร้ายด้วยตัวเอง ไม่เพ่งโทษผู้อื่น ทำให้ใจสบายคลายทุกข์ อ่านอดีตกรรมของตนเองออก เลือกอนาคตใหม่ได้พอสมควร สามารถเพิ่มเติมความดี ที่ตัวเองยังบกพร่องให้เต็มได้ ไม่เป็นคนจำนวนชีวิต ดังนั้นในขณะนี้เรากำลังสั่งสมพฤติกรรม สร้างนิสัย ทำกรรมอะไร สะสมกิเลสอะไร จงรีบรู้เท่าทัน ก่อนที่จะติดเป็นปกติ เป็นนิสัย เป็นสันดาน ถ้าหากนิสัยเสีย ดุจการติดลม จะไถ่ถอนตัวเองให้เจริญขึ้นยากมาก แก้ไขยากมาก เพราะมันฝึกจนชิน ฉะนั้นในขณะนี้ เรากำลังเริ่มสะสม พฤติกรรมอะไร ชอบคิดแบบไหน ชอบพูดเรื่องอะไร ชอบทำอะไร จงรีบแก้ไขก่อนที่จะติดนิสัยนั้นๆ อันจะเป็นการหมักหมมตัวบาปอกุศล ดุจการพอกหางหมู เป็นการสั่งสมเชื้อร้าย จะทำให้เสียหายกว่าการได้รับชดใช้ผลกรรม เพราะต้องตามชดใช้หนี้กรรมที่ทำไว้มากมายไม่สิ้นสุด ผลกรรมที่ไม่ดี เลวร้าย เป็นอนิถารมณ์ เช่นได้ยินเสียงด่า จงมนสิการว่า เราได้ชดใช้หนี้ที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ เป็นการรับผิดชอบผลของการกระทำด้วยตนเอง เป็นการตัดเว้น ละลายทุกทางใจได้ อยู่เหนือโลกธรรม แสวงหาความสุขใจด้วยการคิดง่ายๆ ผลของกรรมดีเป็นอิทธารมณ์ เมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีงามทั้งปวง ที่เรามักเรียกว่าโชคดีมีลาภ ให้เราจงรู้ว่าเป็นการเบิกถอนทุนที่เราสะสมไว้ เมื่อเราได้รับจงรู้ว่ามันได้ถูกใช้หมดไป เราต้องเร่งสร้างบุญใส่เข้าไปใหม่ก่อนบุญจะหมด เหมือนคนได้เลื่อนยศ ต้องเร่งทำบุญ เป็นการเติมทุนไม่ให้บุญหมด เพราะถ้าชีวิตหมดบุญจะลำบากทันที ทั้งสองอย่างอันเป็นผลดีและไม่ดีนั้น เป็นโลกธรรม เป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาของโลก ควรโยนิโส หาทางออก ยกจิตใจให้อยู่เหนือโลกธรรม ทำจิตให้อยู่เหนืออารมณ์ ดูโลกอย่างเข้าใจโลก ดีชั่วก็เพราะกรรม คนเราจะเป็นคนเลว เป็นคนประเสริฐ เพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ แต่เป็นคนเลว เป็นคนประเสริฐ ก็เพราะการกระทำ คนเราแม้จะแตกต่างกัน โดยเพศ ผิวพรรณ ชาติกำเนิด และฐานะทางการงานหรือการเงิน ซึ่งทำให้คนเราไม่ทัดเทียมกัน ทั้งสิทธิที่ควรได้รับ และหน้าที่ที่ควรได้ทำ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนซึ่งแตกต่างกันดังกล่าวนั้น มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันหมดได้ สิ่งนั้นคือสิทธิในการทำความดีหรือความชั่ว และสิทธิในการที่จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลชั่ว คือใครทำความดีก็มีสิทธิ์ได้รับผลดี ใครทำความชั่วก็มีสิทธิ์ได้รับผลชั่ว เป็นอย่างนี้เท่าเทียมกันทุกคน ในโลกนี้ยังมีการแบ่งประเภทคน ซึ่งแตกต่างกันนี้ออกไปอีก โดยดูที่ชาติกำเนิดเป็นสำคัญ คือถ้าผู้ใดเกิดในตระกูลสูง ในวรรณะสูง ก็ยกย่องกันว่าเป็นคนประเสริฐ เป็นคนดี ส่วนผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำต้อย ก็ได้รับการดูถูกดูแคลนต่างๆ นานา สังคมที่ยึดถือแนวคิดนี้ ย่อมตีค่าราคาคนที่ชาติกำเนิดเป็นสำคัญ เมื่อเป็นอย่างนี้ สังคมนั้นมักจะมีแต่การกดขี่ข่มเหง เอารัดเอาเปรียบ และทำลายสิทธิมนุษยชนทั่วไป เป็นสังคมที่อยู่ในอำนาจ ในมือของผู้มีอำนาจวาสนา และเกิดในตระกูลสูงเท่านั้น แท้จริง ความเป็นคนเลวหรือความเป็นคนประเสริฐนั้น ไม่ควรวัดที่ชาติกำเนิด เพราะคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ควรวัดกันด้วยการกระทำของผู้นั้นเป็นเกณฑ์ กล่าวคือ ผู้ใดเป็นคนดี มีศีลธรรมประจำใจ เป็นคนขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำมาหากิน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความจริงใจ และมีความฉลาด มีความสามารถ แม้จะมีชาติกำเนิดอย่างไร ก็ควรได้รับการยกย่องว่าเป็นคนประเสริฐ เป็นคนดีของสังคม ส่วนผู้ซึ่งชอบประพฤติเสียหาย ก่อความเดือดร้อนให้แก่สังคม ชอบเอารัดเอาเปรียบ กดขี่รังแก และก่อกรรมทำเข็ญให้แก่สังคม ผู้นั้นแม้จะมีชาติกำเนิดสูง มียศศักดิ์ มีฐานะดีอย่างไร ก็ควรได้รับการประณามว่าเป็นคนเลว ไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นใหญ่ในสังคม เพราะว่าคนเช่นนี้แหละที่ทำให้สังคมวุ่นวายเดือดร้อนได้มากกว่าคนทั่วไป การยกย่องนับถือคน ควรดูที่การกระทำหรือสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ไม่ควรดูเพียงผิวเผิน หรือดูที่ชาติตระกูล ฐานะ ยศศักดิ์ หรือทรัพย์สมบัติของเขาเท่านั้น เพราะเมื่อไปยกย่องคนที่ไม่ควรยกย่องเข้า จะเดือดร้อนกันไปทั่ว และหากไม่ยกย่องคนที่ควรยกย่องจริงๆ โดยติดขัดแต่เพียงว่า เขาเป็นคนมีชาติตระกูลต่ำต้อยเท่านั้น จะทำให้คนเราเกิดความท้อแท้ ไม่อยากจะทำความดีอะไรแก่สังคม สังคมนั้นเองก็จะขาดแคลนคนที่ประเสริฐ และคนดีจริงๆอย่างที่ต้องการกัน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เมื่อเกิดมาแล้ว สามารถเลือกสิ่งที่ตนเองจะทำได้ การที่จะไปรังเกียจและกีดกันกัน โดยดูที่ชาติกำเนิดนั้นเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง แต่ควรจะรังเกียจและกีดกันกันที่การกระทำชั่วของคนผู้นั้นเอง เพราะการกระทำเป็นตัวบ่งชี้ถึงระดับความเป็นคนของเขา ธรรมเป็นสมบัติล้ำค่า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต แต่เมื่อจะรักษาธรรม พึงสละทุกอย่าง ทั้งทรัพย์ อวัยวะ และชีวิต แต่ไหนแต่ไรมา ท่านจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่มีค่าในโลกไว้ดังนี้ คือธรรม อยู่ในอันดับสูงสุด รองลงมาคือชีวิต อวัยวะ และทรัพย์ตามลำดับ ธรรมในที่นี้คือความซื่อสัตย์ ความสุจริต ความดีงาม ความถูกต้องครองธรรม รวมถึงกฎหมาย กติกาต่างๆของสังคม ที่ท่านยกย่องธรรมว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนั้น ก็เพราะว่าธรรมเป็นสิ่งทำรงรักษาสิ่งต่างๆในโลกนี้ไว้ ทำให้โลกมีความสงบร่มเย็น น่าอยู่อาศัย ทำให้ผู้คนมีความเข้าใจกัน และเห็นอกเห็นใจกัน หากโลกขาดธรรมเสียแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลก ก็คือความเบียดเบียนล้างผลาญกัน ความเอารัดเอาเปรียบกัน และความทะเลาะเบาะแว้ง ความวิวาทบาดหมางกันเป็นต้น เมื่อถึงระดับนี้ ชีวิตก็ดี อวัยวะก็ดี ทรัพย์สมบัติก็ดี ก็จะไม่มีอะไรรักษาคุ้มครองได้ และจะถูกล้างผลาญให้หมดไปทุกๆอย่าง เมื่อถึงคราวจะต้องเสียสิ่งมีค่าเหล่านี้ไป เพื่อแลกกับอีกสิ่งหนึ่ง ท่านว่าถ้าจะรักษาอวัยวะ ก็ต้องยอมเสียทรัพย์ไป ถ้าจะรักษาชีวิตไว้ ก็ต้องยอมเสียอวัยวะบางส่วนไป แต่ถ้าหากจะต้องรักษาธรรมแล้ว จะต้องยอมเสียให้หมดทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียธรรมไป ท่านถือคติกันอย่างนี้แต่เดิมมา โลกจึงยังคงเป็นโลกอยู่ได้ ความสงบสุข ความร่มเย็นจึงยังพอหาได้ในโลก แต่ยุคใดสมัยใด คนเห็นวิปริตผิดแปลกไปจากนี้ คือเห็นว่าทรัพย์สำคัญกว่าทุกๆอย่าง แม้กระทั่งธรรม ยุคสมัยนั้น ผู้คนก็จะพากันทอดทิ้งธรรม ไม่สนใจใยดีถึงความถูกต้อง ความดีงามในสังคม หรือมองข้ามกฎหมาย และระเบียบวินัยต่างๆในสังคมไป แต่จะพากันยกย่องทรัพย์ว่าเป็นตัวกำหนดสังคม เป็นสิ่งบันดาลความสำเร็จทุกอย่างให้ได้ เมื่อเห็นดังนี้จึงพากันแสวงหาทรัพย์กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทรัพย์มา แม้จะต้องทำลายโลก ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือแม้จะต้องทำลายญาติพี่น้อง เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ยอมทำ โลกจึงร้อนระอุตรงนั้นตรงนี้ เพราะในที่นั้นมีคนขาดธรรมอยู่นั่นเอง คนเราจะเห็นว่าธรรมสำคัญที่สุด ก็ต่อเมื่อตนได้รับความอยุติธรรม ถูกข่มเหงรังแก ถูกเบียดเบียน หรือได้รับทุกอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนคนทั่วไปจะเห็นความสำคัญของยาและหมอ ก็ต่อเมื่อเกิดเจ็บป่วยขึ้น ที่โลกเรายังสงบร่มเย็นอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะได้อาศัยคนที่เห็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญ และพากันทำรงรักษาธรรมไว้ โดยยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิต เพื่อไม่ให้ธรรมเสียไป เมื่อธรรมยังอยู่ โลกก็ยังอยู่อย่างสงบสุขได้ โลกกับธรรมต้องอยู่คู่กันไปอย่างนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด